สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ เสียงดังหน่อย วันนี้คลาส Amazon วันที่ แปดมกรา
วันนี้ ยี่สิบแปด
ใช่ไหม แปดมกราคม
ใช่
สองห้าห้าเก้า นะครับ จบเร็วนะวันนี้ สามโมงสิบสองนาที แต่เราเริ่มเริ่มเริ่มไม่เร็วไม่ช้าด้วยแหละ พักเที่ยงเราก็พักน้อย ถามนิดนึงฮะ วันนี้คุณคิดว่าคุณกลับไปบ้านเนี่ย ตอนนี้คุณสามารถวิเคราะห์สินค้าที่น่าจะขายได้ธุรกิจที่มันน่าสนใจบน Amazon ได้ยัง เป็นยัง
ได้
เป็นแล้วนะ ที่บอกว่าใช้แอปพลิเคชันช่วยด้วยอ่ะ วันนี้ทุกคนมีมือถือสมาร์ทโฟนหมดใช่ไหม แอปเราสามารถโหลดในไทยได้แล้วด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
กลับไปวิเคราะห์ดูนะว่าเอออยากทำอะไรก็ลองดูว่าวิเคราะห์นี่มันจะ work ไม่ work แล้วก็ตอนนี้คุณหา keyword เป็นยัง
หายไปแล้วเก็ตละ
เป็นแล้ว
มีเครื่องมือหานะ มีเครื่องมือวิเคราะห์ด้วยไหมหามาแล้วต้องวิเคราะห์อีกไหม
ต้องวิเคราะห์
ต้องวิเคราะห์ด้วยไหมผ่าน Google จำได้ปะ แล้วก็ผ่านหน้าเว็บ Amazon ใช่ปะ แล้วคัดมาว่าควรจะเอา keyword ตัว
ตัวไหน
ไหน แล้วใส่อะใส่ตรงไหนเป็นยัง
มีแล้ว
เป็นแล้ว รู้ตำแหน่งนะสามจุดใหญ่ใช่ปะ ลองกลับไปทวนดูนะฮะสำคัญเลยข้อนี้ จริงๆแล้วสินค้า Amazon อย่าคิดเยอะจริงไหม
จริง
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะ mass จำไว้ทุกบ้านต้องใช้คิดง่ายทุกบ้านต้องใช้นิดนึงถ้าเกิดคุณมี connection อเมริกานะ ถามให้ถามเยอะๆเลย คนอเมริกันเป็นยังไงนิสัยยังไงใช้อะไร เฮ้ย ได้เปรียบนะเว้ย นะ ถ้ามีนะ อาจจะไม่ตรงกับคุณแต่เป็นทางอ้อมก็ได้ลองหาหาดู ให้เขาเล่า รับรองครับได้เปรียบโคตรๆนะครับ ส่วนเรื่องอื่นไม่รู้จะถามอะไรละ ลงขายเป็นไง ลงขายก็ไล่ทุกเมนูนะ นะ เรื่องแบรนด์กลัวกันกระจุกกระจุยเหรอ <laughs> อย่าไปซีเรียสฮะ อยู่สายขาวไว้ มีอะไรกว่า ไม่รู้จะถามอะไรละ ถ้าเกิดว่าขายดิบขายดีนะฮะ ก็มาทักกันบ้างนะ นะ จะได้สัมภาษณ์แบบไม่เห็นหน้าเหมือนกันแหละนะ <laughs> ตอนนี้ก็กลับไปลุยก่อนนะครับ ติดอะไรกลับมาเรียนซ้ำได้นะ ดูตารางนะครับ มาเรียนซ้ำได้ วันธรรมดา เข้ามาเวิร์กช็อปได้นะ ตัวตัวเลย อ่าทำแล้วติดนู่นติดนี่ วันธรรมดานัดเข้ามาได้แต่เช็คผมก่อนนะ เช็คผมก่อน เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครเข้ามาบางทีคุณแบบมาแบบไม่นัดอะ ผมออกไปทำธุระ <laughs> เคว้งดิ ใช่ไหม เช็คผมก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็มีอะไรกว่า คลิปกลับไปดูทวนได้ไหม
ได้
ได้
ได้นะ วันนี้เราอัดคลิปแล้วนะ อัดเต็มเต็มที่ หลายชั่วโมงอยู่ดูกันยาวเพลินเลยอะนะครับ มีอะไรติดต่อเข้ามาไลน์กรุ๊ปนะฮะ ถามมาไลน์กรุ๊ปได้เลยหรือ Facebook ก็ได้นะครับ นะ ก็ลองดูฮะ กลับไปทำดู มีอะไรก็ติดเข้ามาถามได้นะครับ เรียนซ้ำได้ฟรีนะ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ